เดี๋ยวสักนิดนะคะ ขอหนีบไมค์สักหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกันเช่นเคยกับโค้ชพอลลี่จ้า
แม่อาร์ตหรือว่าในวงการ
ขอแชร์ก่อนค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ ฮัลโหล มาพบกันเหมือนเดิมจ้า เสียงดังฟังชัดค่ะ พอดารานางฟ้าหน้ากระจกมารายงานตัว วันนี้นะคะมาในหัวข้อนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะคะ ก่อนที่เราจะไปหัวข้อสุดท้ายเราก็ต้องมาพูดคุยกันก่อนนะคะ โอเค เสียงดังฟังชัด รอเพื่อนสักหน่อยกันนะคะ สักหน่อยกันเนาะ โอเค วันนี้ มากันหรือยัง <laughs> เหมือนเดิมค่ะ มาพบเวลาเดิม โอเคนะคะ วันนี้พอลลี่ก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นขอฝากเพื่อนๆน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพจและช่อง YouTube พรดาราดังฟ้าหน้ากระจกนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพอลลี่ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณนี่เลย ผลิตภัณฑ์นะคะสมุนไพรพรดารานะคะผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะเพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆนะเพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันนะก็ขอฝากไว้สักนิดนะคะ สมุนไพรพรดารานะคะช่วยดูแลนะคะภายในของผู้หญิงทั้งระบบเลยนะคะใครที่ปวดท้องประจำเดือนเป็นตกขาวมีกลิ่นภายในช่องคลอดหรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติมดลูกอักเสบมดลูกบวมเป็นชีสเป็นเนื้องอกนะคะเอาพอดาราไปทานเลยค่ะช่วยได้แน่นอนฝากไว้ในอ้อม ใจนะคะอ้อมกอดนะ สาวๆด้วยนะคะ สมุนไพรพรดาราจ้านะฮะ นี่เลย โอเคนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดแชร์ได้นะคะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะเหมาะสมสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนหรือว่าคนโสดมาทางนี้เลยค่ะ นะคะเรามาล็อกสเปคเนื้อคู่กันแบบง่ายๆนะคะ เนาะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักโค้ชพอลลี่นะคะจู่ๆก็มาจากไหนนะคะถึงจะมาสอน NLP แล้วว่าการสั่งจิตนะคะก่อนอื่นก็ขอนะคะแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ พอลลี่ก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้นะคะหลักสูตร NLP นะคะเกี่ยวกับกฎธรรมชาติหรือว่ากฎแรงดึงดูดเนาะกฎแห่งความเหมาะสมนะคะก็ได้ความรู้นะคะมากมายเลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะหรือว่าดูไลฟ์สดอยู่เนาะนะคะก็ช่วยเชียร์แรงบันดาลใจให้กับพอลลี่ด้วยนะคะ โอเคค่ะนะคะก่อนที่จะมาสรุปข้อสุดท้ายนะคะสรุปข้อสุดท้ายเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะอยากมีแฟนดีๆอยากมีเนื้อคู่ดีๆกันแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะมาฟังไลฟ์YouTube หรือว่าไลฟ์ช่องนี้นะคะช่องพรดารานางฟ้าหน้ากระจกนะฮะมาค่ะ เรามาล็อกสเปกเนื้อคู่กันเลยนะคะกี่นาทีแล้ว เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ มาจ้า จะเริ่มแล้วนะคะจะเริ่มแล้วข้อสุดท้ายเนาะก่อนที่เราจะ จบรายนี้นะคะ เข้ากันมาเยอะๆเลยจ้า <laughs> ฮัลโหล มาค่ะ อยากมีแฟนหน้าตายังไงอยากมีแฟนนิสัยยังไงก็มาดูกันมาดูไลฟ์สด ช่องพอดล่านางฟ้าหน้ากระจกนะฮะ แล้วคุณจะพบคำตอบ มาค่ะมาค่ะ มาจะได้แฟนแบบไหน สวยใสแค่ไหน นิสัยยังไงนะคะ มาล็อกสเปกกันเลยจ้านะคะเริ่มเลย ก่อนที่เราจะ มีแฟนนะนิสัย ยังไงเนี่ยเราต้องนะคะเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะคะต้องถามตัวเองก่อนนะคะอย่างเช่นนะคะอยากมีแฟนมีเหตุมีผลนะคะต้องถามตัวเองก่อนว่าเรามีเหตุมีผลหรือยังนะคะต้องถามตัวเองก่อนนะไม่ใช่ว่าจู่ๆแล้วอยากได้ก็อยากเอาเลยนะไม่ได้นะคะเราต้อง ถามตัวเองก่อนนะคะ เนาะ ถ้าตัวเองมีคนแบบ มีเหตุมีผลแล้วนะคะ แล้วคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราน่ะ ก็จะเป็นเหมือนเรานะคะ ก็จะมีเหตุมีผลนะคะ จริงค่ะถ้าเมื่อเรายังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะคะ เราก็จะเจอคนแบบเดิมๆเดิมๆแบบที่ผ่านมาเนาะ นะคะถ้าเราจะเปลี่ยนนิสัยแฟนใหม่ก็เปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะคะอย่าไปเปลี่ยนกับคนอื่นนะเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะคะ เปลี่ยนถ้าเราเปลี่ยนได้นะคะเราก็จะได้กับสิ่งที่เราต้องการแน่นอนนะคะ โฟกัสเลยค่ะนะคะจะได้แฟนรักเดียวใจเดียวนะคะ รักเรานะคะเราต้องถามตัวเองว่าเรารักเดียวใจเดียวหรือยังนะคะถามกับตัวเองนะคะถามนะ ถามก่อน ใช่ว่าอยากรักเดียวใจเดียวแล้วก็ อยากได้อยากได้มันไม่ได้นะคะเราต้องฝึกตัวเองก่อนนะคะ ทำให้ตัวเองนะคะรักเดียวใจเดียวซะก่อนและคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาก็จะรักเดียวใจเดียวเหมือนกันเหมือนกับคุณที่ ได้โฟกัสไว้แล้วว่าได้สั่งจิตไว้เนาะเขาเรียกว่าการสั่งจิตนะคะคนที่จะคล้ายๆกันเขาจะเข้ามาหาในชีวิตของเรานะคะ สังเกตเลยว่า ผัวเมียคู่กันเนี่ยสังเกตไหมคะหน้าตาแม้แต่หน้าตายังคล้ายกันเลยนะคะ นิสัยก็จะคล้ายๆกันนะคะ จริงค่ะนะคะ คนดีก็จะคบกันนะคะ คนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดีนะคะ เหมือนพอลลี่เนาะ ยกตัวอย่างให้พอลลี่เลยนะคะก่อนอื่นก็พอลลี่ก็เป็นคนที่ไม่มีเหตุผลนะคะเป็นคนที่งุดหงิดโมโหน้อยใจนะคะอันนี้เป็นมาแล้วนะคะและเปลี่ยนตัวเองเนาะเปลี่ยนจากที่โมโหงุดหงิดก็มาเป็นคนใจเย็นมากขึ้นนะคะแล้วแฟนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลแล้วก็ใจเย็นนะคะ นี่ค่ะมันคือกฎแรงดึงดูดนะคะกฎแห่งความเหมาะสมนะคะคนที่จะคล้ายๆกันเขาก็จะเข้ามาในชีวิตของเราเนาะง่ายๆนิดเดียวเลยค่ะนะคะไม่ได้ยากนะ เริ่มที่ตัวเราเองเริ่มที่จิตใจเราเนี่ยเริ่มที่ตัวว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองได้ไหม แค่นี้เองนะ ค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะอยากได้คนสวยนะคะก็ชอบคนนิสัยสวยแบบไหนก็สามารถที่จะปริ้นรูปมาปริ้นแล้วก็ เอารูปนะมาติดไว้ที่หน้าห้องนะแล้วก็โฟกัสนะคะว่าแฟนฉันต้องหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้สวยใสอย่างนี้หุ่นดีอย่างเนี้ยนะคะ พูดเช้าพูดเย็นดูเช้าดูเย็นก่อนนอนก็ดูนะคะเขาเรียกว่าโฟกัสแล้วว่าการสั่งจิตนะคะ จริงได้ผลจริงค่ะนะคะ จะได้ผลช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับเวลาถ้าถึงเวลาก็จะได้เองนะคะใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆจะรีบไปไหน <laughs> จะรีบไปไหนนะคะเดี๋ยวว่าได้เรื่องเนื้อคู่นะคะ ถ้าเมื่อคุณมีเหตุมีผลและคุณใจเย็นคุณก็จะได้คนที่ดีๆตามที่ใจคุณหวังแน่นอนนะคะ ตอนที่คุณยังมีอารมณ์หงุดหงิดโมโหน้อยใจอยู่คุณอย่าพึ่ง หยุดก่อนนะฮะ อย่าพึ่งหาคู่ อย่าพึ่งแสวงหาคู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะได้คนแบบ เราเนี่ยแหละค่ะ เมื่อเรายังวุ่นวายสับสนนะคะ และจะได้คุณเป็นคนนิสัยแบบนั้นแน่นอน อันนี้เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดเนาะ จริงค่ะนะคะ สวัสดีค่ะพรณรานางฟ้ากระจกค่ะสวัสดีค่ะมีเพื่อน ทักมาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะนะคะอยากได้แบบว่าสวยนะหุ่นดีนะคะ ย้ำอีกรอบนะ เอารูป คนที่คุณชอบนะคะ เอามาปิ่นนะคะ แล้วติดไว้ที่ห้องนอนของเราหรือว่าติดที่โต๊ะทำงานก็ได้นะคะไม่มีใครว่าเราว่าเราเป็นพี่บ้าหรอกค่ะนะคะใครจะว่าก็ช่างเขาปล่อยเขาไปจะไปสนใจนะคะเนาะ ติดไว้ค่ะอันนี้คือเราทำมาแล้วมันเห็นผลและอยากจะมาบอกต่อนะคะบอกต่อกับเพื่อนๆทุกคนเนาะที่กำลังแสวงหาคู่อยู่นะคะอยากได้คนยังไงยังลังเลอยู่ตัดสินใจไม่ได้นะคะก็มาบอกเลยนี่พอลี่มาบอกนะคะเคล็ดลับเนื้อคู่นะคะ จริงค่ะเราก็ไปทำกันดู ง่ายๆง่ายมาก <laughs> จริงนะ ล็อกสเปคได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เมื่อเราเป็นคนแบบใจเย็นแล้วเราก็จะได้แฟนแบบคนใจเย็นแบบเราแน่นอน ลองไปทำดู นะคะ <laughs> ถ้าชอบไลน์นี้ก็กดไลค์ก็แชร์เลยนะคะแบ่งปันเนาะแบ่งปันค่ะนะคะ มีความรู้เยอะอยู่นะคะอยากจะมา กลัวลืม <laughs> เนาะมีแล้วก็เอามาแบ่งปันกันอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะมันไม่มีประโยชน์นะคะมีน้อยก็เอามาแบ่งปันน้อยน้อยนะ มีมากก็เอามาแบบเยอะๆหน่อยนะคะมาบอกมาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ก็อยากรู้เรื่องไหนก็นะคะคอมเมนต์ใต้ ช่องพรณราชนางฟ้าหน้ากระจกได้เลยค่ะเดี๋ยวพอลลี่จะมาตอบหรือมาคอมเมนต์เนาะ จะให้พูดเรื่องยังไงถ้าแบบ ยังไม่รู้ตอนนี้ก็ ยังมีคู่ทำ นะคะเดี๋ยว ให้คำตอบนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะที่ช่องพรณราชนางฟ้าหน้ากระจกนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องกดติดตามด้วยนะคะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพอลลี่คนสวยด้วยจ้าคนสวยประจำจอช่องนะคะ อันนี้คือเจ้าของช่องนะ <laughs> ค่ะโอเคเนาะอยากได้แฟนนะก็ตามที่ว่าเลยนะคะเอาลองเอาไปทำกันดูนะใจเย็นๆนะคะมีเหตุมีผล และคุณจะพบคำตอบเองนะคะ โอเค ขอจบนะคะ ขอจบไลฟ์นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์สักครู่นะฮะ มาค่ะ ไปแล้วนะคะ เอาไปลองทำกันเด้อค่ะเด้อ ทำมาได้ผลจริงค่ะ 15 นาทีประมาณนั้น นานกว่าเนาะ ก็มีคนดูอยู่ คนดูอยู่นะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวแนะนำนะคะ สุดท้าย เดี๋ยว นี่นะ ขอฝากด้วยนะคะ สมุนไพรพอนดาร่านะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงทุกคนเลยที่มีปัญหาระบบภายในนะคะ ภายในไม่ปกติ ภายในพังนะคะ เอาพอนดาร่าไปทานเลยจ้า สมุนไพรมดลูกค่ะนะคะ นี่เลย ทานดีนะคะ ขายดีทานดีนะคะ ตอนนี้กำลังแบบบูมๆเลยนะคะ ตัวนี้สีชมพูนะคะ กล่องสีชมพูแบบนี้นะคะ ของแท้ค่ะ ของแท้ 100% ไม่มีของปลอมนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยที่เข้ามาดูเนาะ ขอให้โชคดีนะคะ